ค่ะคุณหนิงแม่มดออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะ พี่ปานะคะที่เปิดร้านอยู่แถวไหนนะคะ
ตลาดปทุมค่ะ
ตลาดปทุมวันนี้พี่ปามารับกาแฟ สิบสอง ลังค่ะ
ค่ะ
นี่ ไปเพื่อหมดเนาะ
ไปเพื่อหมดค่ะ
ใครอยากได้เคล็ดลับดีๆ ขายยังไงขายดีขายปังมายกที สิบสอง ลังแบบนี้ ไปเพื่อหมดทุกครั้ง มากี่มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เคล็ดลับบอกเคล็ดลับหน่อย
เคล็ดลับคือปากเปิดตลาดเปิดค่ะ
เออปากเปิดตลาดเปิดปากเปิดธุรกิจเปิดนะคะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อะไรนะลูกค้าติด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ธุรกิจโตลูกค้าติดไหมคะ กาแฟเรา
ติดค่ะ ติดค่ะ
กาแฟแม่มดกินแล้วสุขภาพดี
ค่ะ สุขภาพดีค่ะ
ค่ะ สุขภาพดีบอกต่อนะคะ
ค่ะนี่กำลังขนของนะคะ ไปเพื่อหมดค่ะ
ยุโรปด้วยนะคะ
โอ้โหยุโรปด้วยนะคะ โอ้โห ขยันขันแข็งมากเลยค่ะ
ที่ไม่ยกจะให้จะได้
ทุก ลังนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ
ฝากหน่อยนะฮะ
ใครอยากเรียนแบบเรียนได้นะคะ
ไปค่ะไปค่ะสิบสองลังนะคะ
สิบสองลังค่ะสิบสองลังค่ะครูพี่ปานะคะสิบสองลังนี้ หมดแล้วใช่ไหมคะพี่ปา
ค่ะค่ะ
มีมีเจ้าของแล้วนะคะส่งไปประเทศ
ของหมดแล้วค่ะ ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสค่ะ รอนะคะ รอนะคะ
จริง
โอ้โห เกลี้ยงนะคะ เกลี้ยงเลยสิบสองลังค่ะ
รวยเราก็ดีใจเนาะ
ยอดมากๆค่ะ
ทักได้เลยนะคะ